ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในช่อง ช่วงนี้ผมต้องขอกราบอภัยนะครับ ที่ไม่ได้ทำคลิปหรือว่าลงคลิปอะไรเลย เพราะว่าสภาพอากาศตอนนี้ช่วงนี้ก็คือ ฝนตกเกือบทุกวันครับ แม้กระทั่งวันนี้เอง ก็ตอนนี้ยังไม่ตกนะครับ ตอนนี้ก็คือประมาณ4 โมงเย็นเกือบ5 โมง ก็เนี่ยแหละครับ สภาพอากาศก็คือยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ ครับพื้นที่เปียกยังเปียกอยู่เลยครับ ยังไม่สามารถทำคลิปอื่นๆที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ผมเคยลงไปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ต้องรอให้สภาพอากาศเป็นใจกว่านี้สักหน่อยแล้วผมจะทำคลิปอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ช่วงนี้ต้องขออภัยคนที่คอมเมนต์ถามนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ตอบในคลิปนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเพิ่งได้รับการฉีดวัคซีนโควิด-19 มาเมื่อวานนะครับ ก็คือณตอนนี้ก็คือยังมีผลข้างเคียงเล็กๆน้อยๆอยู่ส่วนอย่างอื่นอย่างคลิปเทสกลุ่มกระสุนที่มีพี่น้องจากสปป.ลาวถามนะครับ เพื่อนถามว่ายิงให้ดูหน่อยถ้ายังไงรอให้อากาศมันสภาพมันอากาศมันโอเคกว่านี้ก่อนนะครับ ถ้ายังไงแล้วผมจะมาทำคลิปรีวิวกลุ่มกระสุนให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ส่วนตัวลูกกรดไทยประดิษฐ์ทั้งสองกระบอกนะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะมาทำคลิปเทสระบบให้ดูนะครับ แต่ต้องขออภัยนะ ตอนเบื้องต้นนะที่นี้นะครับว่าตัวนั้นผมยังไม่ได้ปล่อยขายหรือว่าเอาไปที่ไหนต้องขออภัยจริงๆครับ เพราะว่าผมแค่ทำเพื่อใช้งานจริงๆครับ ผมไม่เคยขายของพวกนี้ครับ ต้องเข้าใจนะครับ ขออภัยจริงๆ ก็เบื้องต้นก็ให้ดูสภาพบรรยากาศแล้วกันนะครับแล้วตอนนี้ก็เนี่ยครับ ครับ คลิปนี้ก็มาชี้แจงเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้ายังไงหลังจากสภาพอากาศมันเป็นใจขึ้น แล้วก็สุขภาพผมมันดีขึ้น ผมจะมาทำคลิปที่เคยขอกันนะครับ ว่าให้ทำนู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้ก็คือขออนุญาตก่อนนะครับ ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ขอปิดคลิปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ